สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้มิทายจะมาทบทวนเกี่ยวกับการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะ เด็กๆยังจำได้อยู่หรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ ท่าที่หนึ่ง เอาฝ่ามือมาถูกันค่ะเด็กๆตามรูปภาพเลยนะคะ เด็กๆทำตามด้วยนะ ข้อที่สองให้เอาฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะ ข้อที่สามให้เอาฝ่ามือถูหลังมือค่ะ อ่า ทำตามรูปภาพเลยนะคะ ข้อที่สี่ให้เอาหลังมือถูหลังมือค่ะเด็กๆ ข้อที่ห้าให้เอานิ้วถูนิ้วหัวแม่มือนะคะเด็กๆ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เจ็ดให้เราถูวนรอบๆข้อมือค่ะ ง่ายนิดเดียวเองเห็นไหมคะ อ่า เด็กๆคะ เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าการล้างมือในยุคโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะคะ มีประโยชน์และสำคัญกับเรามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนรับประทานอาหารหรือหลังรับประทานอาหารนะคะ หรือการที่เด็กๆจะออกไปข้างนอกกับผู้ปกครอง ออกไปเล่นกับเพื่อนๆ ถ้าเด็กกลับเข้าบ้านมาแล้ว ให้เด็กๆทำความสะอาดล้างมือของเราให้เรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอ ในขณะที่เด็กๆเรียนรู้อยู่ที่บ้าน ส่งกลับมาให้มิทายดูบ้างนะคะ สัปดาห์นี้มิทายขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย